สวัสดีครับทุกคนครับ รายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับ ชื่อว่า Master the Basics ครับผม ซึ่งเป็นรายการที่จะว่าด้วยการฝึก Weight Training แบบพื้นฐานที่ถูกต้องครับ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ในทุกๆท่าเลยครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ให้ศึกษาซีรีส์ของคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับ ซึ่งผมจะทำการลงคลิปพวกนี้นะครับผมทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับดังนั้นนะครับฝากติดตามด้วยครับผมกับคลิป Master the Basics ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ Master the Basics ในวันนี้ครับผมจะเป็นการสาธิตท่า Machine Overhead Press ครับผมซึ่งจะทำให้หัวไหล่ของคุณมีความใหญ่กลมแล้วก็สวยงามนั่นเองครับวิธีการใช้ก็ไม่ยากครับผมนะครับให้เราใช้ตัวของ Machine ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวฝึกนะครับทีเนี้ยนะครับมันจะมีตัวที่ต้องปรับนะครับอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน 1 คือตัวของความหนักของน้ำหนักนะครับกับ 2 คือความสูงของเบาะนั่นเองครับโดยที่ถ้าเกิดว่าเบาะเนี่ยมันอยู่สูงเกินไปใช่ไหมครับ เวลาที่เราจะยกเนี่ยนะครับ ตัวของด้ามจับนะครับมันอยู่ใต้ไหล่ของเรา เวลาที่เราจะหยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันยากมันแอบยากนะครับผมมันทำให้เราเนี่ยนะครับมีโอกาสที่เจ็บไหล่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ระยะที่เหมาะสมแล้วก็สวยงามที่สุดนะครับผมคือให้คุณปรับมา จนตัวของเนี่ยนะครับด้ามจับนะครับมันอยู่ที่บริเวณหัวไหล่ของเราพอดี อยู่ตรงบริเวณแบบเนี่ยหัวไหล่เราพอดีตรงนี้นะครับเวลาที่เราจับปุ๊บนะครับเนี่ยผมแค่ช้อนมือเข้าไปเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะจับตัวของอุปกรณ์ได้แล้วนะครับเวลาที่ผมจะเริ่มยกใช่ไหมครับผมแค่ take มันขึ้นมานิดเดียวเนี่ยนะผมนี่คือจังหวะเตรียมได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าดูที่ตัวของแผ่นน้ำหนักนะครับเวลาที่ผม set up ใช่ป่ะปุ๊บเนี่ย ตัวของแผ่นน้ำหนักเนี่ยนะครับมันจะลอยขึ้นมานิดนึงนะครับเสร็จแล้วจังหวะเตรียมเนี่ยนะครับเราหายใจเข้านะครับดันออกไป หายใจออกนะครับผ่อนลงทิ้งศอกนะครับหายใจเข้านะครับผมอย่ากางศอกนะทิ้งศอกเข้ามานะครับ เพราะถ้ากางศอกคุณจะรู้สึกฝืนธรรมชาติ เวลาดันออกไปปุ๊บนะครับคุณจะรู้สึกเสียวแล้วก็เจ็บที่หัวไหล่นะครับผมดังนั้นนะครับให้คุณทิ้งศอกเข้ามานะครับผมเสร็จแล้วดันออกไป นะครับผ่อนลงทิ้งศอกเข้ามาหายใจเข้านะครับผมดันออกไป หายใจออกนะครับผ่อนลง2วินาทีครับ และดันขึ้นไป1-2วิ นะครับผ่อนลง2วินาทีลงเต็มระยะครับและดันขึ้นไป2วินาที ข้อควรระวังคือไม่ควรยกครึ่งเดียวงึกงึกงึกแบบนี้นะครับหรือครึ่งเดียวแบบนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บแบบนี้ก็ไม่เอาเนาะนะครับผมผ่อนลงเต็มระยะดันขึ้นสุด ผ่อนลงเต็มระยะ และดันขึ้นสุด ให้ดูที่หนึ่งอ๊บ จะเป็นทรงนี้ครับง่ายๆและนี่คือการฝึกท่า Machine Overhead Press ที่ถูกต้องครับ